ขอถวายความ นอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนา อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาแสดง ในเรื่อง อุบาสก ชื่อว่ามหาเทวะ ช่วยผีเปรต ให้พ้นจากทุกข์ เรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรนั้น ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ตั้งใจสดับรับฟังกันได้ณบัดนี้ เรื่องก็มีแสดงเอาไว้ว่า ในลังกาทวีป ที่วัตถุคามมีอุบาสกคนหนึ่ง ชื่อว่ามหาเทวะเป็นผู้ที่มีศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ศรัทธาเลื่อมใส เชื่อมั่นในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น อุบาสกมหาเทวะนี้มีความเป็นอยู่โดยธรรม คือเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม นอนในกระท่อมใกล้นาในราวป่าแห่งหนึ่ง ในฤดูข้าวกล้าเพื่อเฝ้า ลำดับนั้น ในเวลากลางคืนก็มีเปรตตนหนึ่ง ร้องไห้ขอข้าวขอน้ำ เดินไปในหนทางใหญ่ อุบาสกมหาเทวะ ฟังเสียงเปรตนั้นแล้ว ก็ลุกขึ้นออกไป ถามเปรตนั้นแต่ที่ไกลว่า เพื่อนยาก ท่านเป็นใคร ร้องขอข้าวและน้ำเดินร่ำไห้ไปในป่าปราศจากผู้คน เมื่อมหาเทวะพูดอย่างนี้แล้ว เปรตนั้นได้พูดคำนี้ว่า เพื่อนยาก ข้าพเจ้าเป็นเปรต ลุอำนาจความตระหนี่ กระทำกรรมอันเป็นบาป ต้องเข้าไปสู่เปรตโลก ข้าพเจ้าไม่มีญาติ เป็นผู้อนาถาไม่มีใครๆ ให้ทานอุทิศให้แก่ข้าพเจ้าเลย ก็ถ้าพวกเปรตที่มีญาติ มีที่พึ่งปรารถนาข้าวน้ำนี้ จะกินจะดื่มได้ตามสบาย จะมีปรารถนา สำเร็จตามที่ต้องการประดับร่างกายด้วยเครื่องอลังการ ท่องเที่ยวไปในทิศใหญ่ทิศแยก ด้วยยานพาหนะมีช้างม้าและรถเป็นต้น มหาเทวะได้ฟังถ้อยคำของเปรตนั้นแล้ว จึงได้พูดว่า ก็พวกเปรตเหล่านั้น พากัน ได้ในที่ไหนเล่า ท่านไม่ได้สิ่งเหล่านั้นเพราะเหตุอะไรหรือ เปรตนั้นก็ตอบว่า ในชนบทโพธิปิติ คนเป็นอันมาก มาประชุมกัน ให้ข้าวและน้ำอุทิศแก่ญาติที่เป็นเปรต ญาติที่เป็นเปรตเหล่านั้น พากันไปอนุโมทนา มีความเอื้อเฟื้อเพราะเหตุนั้น พวกนั้นจึงละความเป็นเปรต ที่พึงรังเกียจพากันได้รูปอันเป็นทิพย์ ซึ่งงดงามอย่างยิ่งเกินที่จะเปรียบ ข้าพเจ้าเห็นพวกนั้นแล้ว จึงเที่ยวร้องพร่ำรำพัน ในหนทางใหญ่เดินไปพลางหยุดพลางร้องขอไปเรื่อยๆท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย มหาเทวะเมื่อได้ฟังเปรตนั้น พูดอย่างนี้แล้ว มหาเทวะ ก็กล่าวกับเปรตนั้นว่า คนเหล่าใดที่ละความเป็นมนุษย์แล้วไปสู่เปรตโลก ก็ยังมีคนทั้งหลายทั้งที่เป็นญาติและมิใช่ญาติ ให้ทานอุทิศให้แก่คนเหล่านั้น เปรตนั้นก็พูดว่า คนที่ให้ทานอุทิศแก่เปรตเหล่านั้น จะเป็นญาติหรือมิใช่ญาติก็ตาม ถ้าพวกเปรตอนุโมทนา ทานนั้นก็ย่อมสำเร็จแก่พวกเปรตนั้น มหาเทวะพูดว่า ท่านจงอนุโมทนาอย่างดี พรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจะให้ทานในท่านผู้มีศีล ทานนั้นมีข้าวและน้ำเป็นต้น ข้าพเจ้าจักอุทิศเฉพาะท่านเท่านั้นแหละท่านจงอนุโมทนาเอาเถิด ครั้นสว่างแล้วมหาเทวะ ก็จัดเตรียมข้าวและน้ำ นิมนต์พระภิกษุ8 รูปนำพระเหล่านั้นไปสู่เรือนของตน นิมนต์ให้นั่งเหนืออาสนะถวายน้ำดื่มข้าวยาคูและพัด แล้วก็อุทิศให้แก่เปรต ฝ่ายเปรตนั้นก็อนุโมทนาทานนั้น ก็ได้ความเป็นเทพไปในตอนนั้น คือหมายความว่า หลังจากที่เปรตอนุโมทนา ในส่วนบุญกุศลที่มหาเทวะอุทิศให้แล้ว ก็จุติจากเปรต ไปปฏิสนธิเป็นเทวดา เปรตนั้นมาด้วยรูปทิพย์ ยืนอยู่ไม่ห่างอุบาสกมหาเทวะ แล้วได้กล่าวว่าเพื่อนยาก จงลุกขึ้นเถิด จะนอนหลับอยู่ทำไม เชิญดูผลที่ปรากฏเป็นปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้คนที่เป็นมิตรบรรลุความสุขเป็นอย่างยิ่งแล้ว มหาเทวะได้ฟังเสียง ก็แสดงความยินดี ลุกออกจากกระท่อมได้พูดว่า เพื่อนยาก ทำไมท่านยืนอยู่ห่าง เชิญมาใกล้ใกล้ข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าขอเห็นท่านซึ่งประดับประดาสวยงามท่านอายข้าพเจ้าทำไมหรือ เปรตนั้นก็ตอบว่าเพื่อนยาก ข้าพเจ้ามีความอายข้าพเจ้ายังเปลือยอยู่ วันนี้ข้าพเจ้าไม่มีผ้านุ่งเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงยืนอยู่ห่างๆท่าน มหาเทวะพูดว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นผ้านุ่งของข้าพเจ้ามีอยู่เชิญท่านรับเอาไปเถิด ข้าพเจ้าให้ท่าน ท่านจงนุ่งผ้านั้นแล้วเดินมาหาข้าพเจ้าเถิด เปรตนั้นก็พูดว่า สิ่งที่ท่านให้อย่างนี้แม้จะเป็นผ้านุ่งหลายผืน ก็ไม่สำเร็จแก่ข้าพเจ้าสิ่งที่ท่านถวายแล้วในท่านผู้มีศีลนั้นพวกเปรตจะได้บริโภค อุบาสกมหาเทวะรอจนราตรีกาลผ่านไป จึงนิมนต์พระ8รูป ถวายภัตตาหารให้เรียบร้อยแล้วก็ถวายผ้าสาดกเป็นคู่คู่แก่พระองค์หนึ่งหนึ่งแล้วกรวดน้ำอุทิศไปให้แก่เปรตตนนั้น ในตอนกลางคืนวันนั้น เปรตนั้นเปล่งรัศมีสว่างไปในที่ทั้งปวง เป็นรูปเทวดาประดับร่างด้วยเครื่องอลังการครบครัน มายืนอยู่ข้างหน้ามหาเทวะ ได้พูดกับเขาว่าเพื่อนยาก ท่านได้กระทำกรรม ซึ่งมารดาบิดาหรือญาติสายโลหิตของข้าพเจ้า ก็กระทำได้ยากยิ่งนัก เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้า จึงขอทำอุปการะแก่ท่านบ้าง พูดแล้วเปรตนั้นก็จูงมือมหาเทวะพาไปที่โคนต้นไทร ชี้ขุมทรัพย์3ขุม อันเต็มไปด้วยรัตนะมีทองและเงินเป็นต้น พลางกล่าวว่า เชิญท่านถือเอาขุมทรัพย์นี้ทั้งหมด ใช้สอยตามสมควร และทำบุญแล้วจงให้ส่วนบุญแก่ข้าพเจ้าด้วย ครั้นแล้วก็ขนทรัพย์ไปสู่เรือน กระทำให้เป็นของที่ใครๆลักเอาไปไม่ได้แล้ว เทพบุตรผู้มีฤทธิ์มากนั้นก็หายวับไป เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นนั่นแหละ บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยปรีชา คือเป็นผู้มีปัญญา เฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ต้องการประโยชน์แสวงหากรรม อันเกื้อกูล จงเว้นจากความตระหนี่ ยินดีในทานทุกเมื่อเถิด แม้คนเป็นอันมากนั้นเล่า ก็จงเป็นดุจอุบาสกมหาเทวะ ฟังเรื่องเช่นนี้แล้ว วิญญูชนผู้ใคร่ในธรรม พึงให้ทานโดยธรรม แล้วอุทิศไปให้แก่พวกญาติที่เป็นเปรต ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เรื่องอุบาสกมหาเทวะ ช่วยผีเปรตให้พ้นจากทุกข์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เรื่องที่อาตมาได้แสดงจบไปแล้วนี้ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้ข้อคิดสะกิดใจ หลายประการด้วยกัน อาทิเช่น การที่เขาได้มาเกิดเป็นเปรต เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส มีการอดข้าวอดน้ำเป็นต้นนั้น ก็เพราะว่าในชาติปางก่อนนั้น เขาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนี่แหละ แล้วก็เป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากด้วย แต่อาศัยความตระหนี่ที่เรียกว่ามัจฉริยะ เข้าครอบงำจิต ฉะนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะเสียสละทรัพย์สินเงินทองเป็นต้นของตนเองให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นได้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดก็ตาม ถูกมัจฉริยะเจตสิกเข้าครอบงำจิต บุคคลเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่มีความตระหนี่เหนียวแน่นในทรัพย์สมบัติ ฉะนั้นอาตมาก็จะได้อธิบายในคำว่ามัจฉริยะ มัจฉริยะนี้เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าเจตสิก มัจฉริยะเจตสิก เป็นนามธรรมที่ ปรุงแต่งจิตเกิดขึ้นพร้อมกับจิต มีวัตถุเดียวกันกับจิต แล้วก็มีอารมณ์เดียวกันกับจิต มัจฉริยะเจตสิกนี้ เป็นสภาวธรรมที่มีความตระหนี่ เกิดขึ้นในจิตที่เป็นโทสะ ความตระหนี่นี้ก็ได้แก่ความหวงแหนในทรัพย์สมบัติหรือคุณงามความดีของตน เมื่อประกอบกับจิตแล้วเนี่ย ก็ย่อมจะทำให้สัมปยุตตธรรมคือจิตและเจตสิกอื่นๆมีผัสสะเวทนาเจตนาสัญญาเป็นต้น ที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับตน มีสภาพกระด้าง เพราะอำนาจความตระหนี่ ไม่ต้องการเสียสละทรัพย์สมบัติของตนเอง ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลเหล่าอื่นหรือสัตว์อื่น แม้แต่ตนเอง และบุคคลรอบข้าง ก็พลอยได้รับผลกระทบ จากความตระหนี่หวงแหน อันเหนียวแน่นนั้น ด้วยการกระทำตนเองและบุคคลรอบข้าง ให้ได้รับความลำบากเดือดร้อน เพราะความกระเบียดกระเสียนในการใช้จ่ายทรัพย์สมบัติ กลัวแต่ว่าทรัพย์สมบัติจะสิ้นเปลืองไป ด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ทรัพย์สมบัติของบุคคลผู้มีความตระหนี่ จึงไม่ได้อำนวยความสุขและความสะดวกสบาย ในการดำเนินชีวิตแก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของ และบุคคลรอบข้างเลย เปรียบเหมือนกับลำธารซึ่งมีน้ำใสจืดสนิทเย็นฉ่ำแต่ว่าอยู่ข้างใน กลางป่าลึก น้ำในลำธารนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายฉันใด ทรัพย์สมบัติของบุคคลผู้มีความตระหนี่ ก็ไม่เป็นประโยชน์แก่บุคคลทั้งหลาย แม้กระทั่งตนเอง และบุคคลรอบข้าง ซึ่งอยู่ใกล้ชิดและมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัตินั้น แต่ไม่สามารถบริโภคใช้สอยได้ เพราะติดป่าทึบคือความตระหนี่ขวางกั้นเอาไว้ ไม่สามารถนำไปใช้สอย ได้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน อันหนึ่งบุคคลผู้ถูกความตระหนี่เข้าครอบงำอย่างเหนียวแน่นแล้ว ย่อมเป็นบุคคลที่มีจิตใจคับแคบ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวคิดจะได้ฝ่ายเดียว ไม่คิดจะเสียสละตอบแทนแก่บุคคลทั้งหลาย จึงมักเป็นผู้ที่ไม่มีบุคคลใด อยากคบหาสมาคมด้วย กลายเป็นบุคคลไร้ญาติขาดมิตร มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย และมักมีความลำบากกายใจอยู่เสมอ เพราะคิดถึงแต่เรื่องทรัพย์สมบัติแล้ว เกิดความห่วงกังวลในทรัพย์สมบัติของตน ใจหนึ่ง อยากจะได้ทรัพย์สมบัติเพิ่มเติม ให้มีจำนวนมากขึ้น อีกใจหนึ่งก็กลัวว่า ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่จะสิ้นเปลืองไป เพราะการบริโภคใช้สอย จึงมีแต่ความเป็นอยู่ที่อัตคัดลำบาก และทุกข์ร้อนใจยิ่งกว่าบุคคล ผู้ยากจนขัดสนทรัพย์เสียอีก เพราะฉะนั้น บุคคลผู้มีความตระหนี่เหนียวแน่น จึงมักมีจิตใจเศร้าหมอง วิตกกังวลเป็นทุกข์อยู่เสมอ เมื่อตายแล้วจึงมักไปบังเกิดในทุคติ วินิบาต นรก ดังพุทธวจนะที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา แปลความว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ คือหมายความว่าบุคคลผู้ที่มีความตระหนี่เหนียวแน่น ส่วนมากตายแล้วก็จะไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง ไปเกิดเป็นเปรตบ้าง ไปเกิดเป็นอสุรกายหรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง นะบุคคล ประเภทนี้ก็มีแสดงเอาไว้ในพระไตรปิฎก นะมากมายหลายท่านทีเดียว นะที่เป็น คนร่ำรวย นะทรัพย์สมบัติแต่ว่าเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวไม่ยอมบริจาคทาน บางคนบางท่านมีทรัพย์ถึง40โกฏ ตายแล้วก็ไปเป็นหนูก็มี บางท่านก็ ไปเป็นงูไปเป็นนกไปเป็นเปรตก็มีบางคนก็ไปเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านของตนเองก็มีเหล่านี้เป็นต้น เพราะอาศัยความตระหนี่ขี้เหนียวนั่นแหละ นะจึงส่งผลให้ตนเองไปสู่อบายภูมิ ส่วนบุคคลผู้กำจัดความตระหนี่ได้แล้ว ย่อมบรรเทาความทุกข์ร้อนอันบังเกิด เพราะความวิตกกังวลในเรื่องทรัพย์สมบัติ และสามารถใช้สอยทรัพย์สมบัติ ให้เกิดความปลอดโปร่ง โล่งใจมีความสุขกายสบายใจได้ ด้วยการใช้สอยทรัพย์สมบัติ ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองบุคคลในครอบครัว บิดามารดาครูอาจารย์ บริวารชนและบริจาคเป็นสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญกุศลเป็นเสบียงบุญต่อไปในภพหน้า เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลนั้นย่อมมีจิตใจสดชื่นเบิกบาน เมื่อตายแล้วจึงมักเป็นผู้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังพระพุทธวจนะว่า จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขาแปลว่า เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ ได้ทรงตรัสเอาไว้อีกว่า สมบัติ ใดๆถ้าอยู่กับสัปบุรุษแล้วย่อมนำเจ้าของให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าทรัพย์สมบัติใดได้อยู่กับบุคคลที่มีปัญญาทรามแล้ว ย่อมนำเจ้าของไปสู่ทุคติ เพราะผู้ไม่มีปัญญา ย่อมใช้จ่ายทรัพย์ของตนให้เป็นไปในทางสนุกสนานโดยไม่เป็นสาระและมีการเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อต้องการทรัพย์สินเงินทอง ฉะนั้นทรัพย์สมบัติของผู้มีปัญญาทรามนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็น ผู้ฆ่าเจ้าของเสีย ดังสาธกบาลีที่ได้แสดงเอาไว้ ในธรรมบทอรรถกถาว่า หะนันติโภคาทุมเมทัง โนจะ ปารคะเวสิโน โภคะตัณหายะทุมเมโทหันติอัญเยวะอัตตานังแปลว่า โภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนทรามปัญญา แต่ไม่ฆ่าคนผู้แสวงหาฟังโดยปกติ คนทรามปัญญาย่อมฆ่าตนเหมือนฆ่าผู้อื่นเพราะความทะยานอยากในโภคะ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายพิจารณาเห็นคุณและโทษ ในการใช้จ่ายทรัพย์สมบัติดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว จึงได้ใช้ทรัพย์สมบัติของตน ให้เป็นไปตามที่ชอบเช่นการบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนา อันเป็นเหตุที่จะนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ นี้ก็เป็นการอธิบายในเรื่องของมัจฉริยะเจตสิก ซึ่งเป็นเจตสิกฝ่ายบาปฝ่ายอกุศล เมื่อประกอบกับจิตใจของบุคคลใดแล้ว นะก็จะทำให้จิตใจของบุคคลนั้นเกิด การกระด้าง เกิดการท้อถอย นะเมื่อจิตใจท้อถอยจิตใจแข็งกระด้างแล้ว กายก็ท้อถอยกายก็แข็งกระด้างไปด้วย นะเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่มีความตระหนี่เหนียวแน่น จึงไม่สามารถที่จะ บริจาคทรัพย์สมบัติของตนเองให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นได้ เพราะฉะนั้นอาศัยอำนาจของความตระหนี่นี่แหละ นะก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต นะเมื่อไปเกิดเป็นเปรตเป็นต้นแล้วเนี่ยก็เสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสมีการอดข้าวอดน้ำเป็นต้นนะเหมือนกับเปรต ที่อาตมาได้แสดงไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย นะ ข้อคิดสกิดใจอีกอย่างหนึ่งการที่เปรต พ้นจากความเป็นเปรตได้นั้น ก็เพราะว่าอาศัยการอนุโมทนาในส่วนบุญกุศล ที่อุบาสก ชื่อว่ามหาเทวะนั้น ได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์8รูป เมื่อถวายทานแล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่เปรต เปรตเมื่อได้อนุโมทนาในส่วนบุญกุศลแล้วก็พ้นจากความเป็นเปรต นะ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การที่เปรตทั้งหลายจะได้รับส่วนบุญ นั้นน่ะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยองค์3ประการด้วยกันนะ องค์3มีอะไรบ้างก็คือ 1. ต้องถวายทาน นะกับผู้ที่มีศีลนะตั้งแต่ศีล5เป็นต้นไป ประการที่2ตั้งใจอุทิศส่วนบุญกุศลเหล่านั้นไปให้แก่เปรตนะ จะอุทิศออกเสียงก็ได้หรือไม่ต้องออกเสียงก็ได้ ประการที่3เปรตแสดงความชื่นชมยินดีก็คือร่วมอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลนั้น เมื่อครบองค์3ประการนี้แล้ว นะ ก็สามารถทำให้ เปรตนั้นพ้นจากทุกข์ได้นะ มีข้าวปลาอาหารนะมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็เป็นปัจจัยให้จุติ จากความเป็นเปรตไปเกิด เป็นเทวดาได้นะ อีกอย่างหนึ่ง เราได้ข้อคิดอีกว่า คนที่อุทิศส่วนบุญไปให้นั้นจะเป็นญาติ หรือไม่ใช่ญาติก็ตาม นะ ถ้ามีการอุทิศส่วนบุญไปให้เปรตแล้วเนี่ยเปรตก็สามารถที่จะรับได้อนุโมทนาได้ เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทราบความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เราท่านทั้งหลายก็ควรที่จะทำบุญทำกุศล มีการถวายทานข้าวน้ำหรือผ้าจีวรเหล่านี้เป็นต้นเมื่อเรา ทำทาน กับผู้ทรงศีลทรงธรรมแล้วเนี่ยเราก็อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่เปรตญาติของเรา นะ หรือ ไม่ใช่ญาติของเราเราก็สามารถอุทิศไปให้เขาได้เหมือนกัน ถ้าเขารับรู้แล้วเขาอนุโมทนาเขาก็จะ พ้นจากความทุกข์พ้นจากความเป็นเปรตไปเกิดเป็นเทวดาเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาแล้วนะ เขาก็อาจจะมาช่วยเหลือเราก็ได้ นะเหมือนกับอุบาสกมหาเทวะ นะอาศัยเปรต นะ อาศัยเปรตนั่นแหละหลังจากที่เปรตได้อนุโมทนาส่วนบุญแล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มาทำอุปการะตอบแทนมาช่วยเหลือให้อุบาสกมหาเทวะนั้น นะได้ทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากทีเดียว นะเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อเราอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่เปรตหรือไปให้แก่เทวดาก็ตามเถอะเมื่อเขาได้อนุโมทนาได้รับส่วนบุญกุศลจากเราแล้วเนี่ย เขาก็จะมีเมตตาต่อเรานะเหมือนกับมารดาที่มีเมตตาต่อบุตรนะเขาก็จะมา ช่วยปกปักรักษาเรามาช่วยเหลือเราในเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากเป็นต้น นะเพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะอาตมาก็ขอยุติ การแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไปเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร